มีแค่นี้บ่
มินว่าสิมาตอน2 ทุ่ม
อ๋อตอนนั้นเลยลงเหตุการณ์บ้านอยู่บ่ว่าง
เป็นเรื่องปกติแหละช่วงนี้หรือเป็นนั่งไหนดีปะ
อะไรก็ได้ที่นายอยากเล่นเลยครับเพื่อน
จะเอามูลาไปซับอ่ะ
ได้หมดได้หมด
บ้าบอกไปพระจะมูลาไปซับแล้วไปกดเริ่มละ
เปลี่ยนนั่น
ตกใจเบิด
มันแบนที่ดีกว่า
โอ้โหตัวเฮียนี่
ตุ๊กตาว่ะแต่ว่าแม่ง
ออกไปเลย
ยากลืม
เล่นไม่ดีโทษด้วยครับเออเล่นไม่ดีโทษด้วยครับนี่ทอมตู่ทอมตู่ แมงโจ๊กเกอร์
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเฮาสิด่าแบบเจ็บแสบเลย
<laughs> โอเค อย่าด่าเด้อให้ใส่ใจเด้อ
อย่า อย่าให้อย่าให้แน่แล้วแน่แล้ว
<laughs>
เปลี่ยนสกิลเปลี่ยนอิหยังให้เรียบร้อยเด้อโอ้
เปลี่ยนฟิกเกอร์ดีกว่าวะ ข้านเข่า
แม่งเอาสกินนี่แหละเอาไว้หนีทุก
<laughs>
จอกอนนัดเดียวแตก
สวย
ฟิกเกอร์บ่น่ารอดเลย
<laughs> เอ้ยมันบับแดงหายแล้วมันนี่
บ่รู้ ถึกตอดอยู่ไปเบิ่งบ่ได้มันมีอยู่สองตัว
<laughs> ตาย เฮ้ยต้นเกมอย่าแจกเยอะ
มีอยู่สองตัว
อย่าพากันแจกเยอะหลาย
กลางลงไปล่าง
น่าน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 
มันตอดดีเว้ยมันมาสูงโจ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 
เที่ยวตายเนี่ยน่านเที่ยวยืนอยู่ซื้อที่บางยาน่ะ
อ๋อ
เที่ยวยืนนิ่งที่บางยานี่
เน็ตหลุดคือ
สีแมนตัว
กูดากใส่จักบาทเนี่ยนะ
ฟิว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  มันมาละมาละ เทิงเต็มเต็มเลยเทิงเต็มเต็มเลย
ย่านตี ย่านตีย่านอยู่ยังบ่เวลซีถอยก่อน
เฮ้ย
มีนาถอยก่อนยังไม่เวลซี
รอมันออกมาจากบ้านไกลๆ
ยังไม่เวลซีมีนา
รอมาไกลๆรอมาไกลๆรอมาไกลๆ
เวลซีแล้วกูเตรียมพร้อม
มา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 ฟิวฟิวฟิวขังจะโตดิ
เรดี้
เอาเลย
โอ้โห
โอ้ถึกดึงมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเอาที่มันเจ็บเจ็บ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้แม่งเอ้ยฟิวฟาดเลือกเออตุ๊กตากลับไปยังนี่ตายแล้วไหม
ตายแล้ว มึงปัญญานี่เลือดกูมีบ่ฮอดหลอดกูแล่นไปเอาเลือด
แล้วตุ๊กตากลับไปนะมึง
เออมันแล่นกลับมาเอง
โคตรดี แล้วตัวแม่งเหลือซ้ำไข่มดแดงนี่ มันสั่งกระเทียมเป็นคิวแหละ ฟิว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  ฟิวฟิว
ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่อยู่หลังอยู่หลัง
พยายามยืนให้กูยังมันรอมารอมารอมา
อยู่หลัง โอ้ยดงส้นตีนไอ้เหี้ยซีโต
รอมา
มันยังเฮ็ดใจ
โคตรเยอะ มาสี่ตัวยากกูเบิ่งละหาตัวกูจะเอาดาเมจได้มากันบ้านเนาะ โอ้ยบานบานบานเออ ยังถือหัวกูได้เสยเที่ยวตายอีกแล้ว
โอ้ ตุนกู ตุน
เอาเดี๋ยวอะไรมาดิ
แทงไปตอดหน่อย
เอาแม่ตอดแม่ กูเกือบตายตอดมันเลยลุมมันเลยแทงเบิร์ดออนเบิร์ดออนเบิร์ดออนเบิร์ด ตัวเดียวเองเอ้ย
อยู่หลังฟิวอยู่หลัง
เอ้ยเอ้
ฟิวมันล่วงฟิวมันล่วง
ย มันบ่กล้าล่วงดอกมูมันตายไปแล้ว
ฟิวมันล่วง
เริ่มแล้วเริ่มได้ของแล้วเฮาบุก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  ฟิวอย่าตาย
โอ้
กูซ้ำให้ เอาเบิร์ดแล้วเลย เฮ้ยหมูเขาตายเบิร์ดแล้ว <laughs> เฮ้ยอียังกันนี่ ถ้ามันว่ามีหนากู เสียตายไล่ต่อไป ขอเปิดสวยๆนะ มาแม่มาแม่ มันเสียตีไปแล้ว ตายแล้วแค่รีกูยืนโอ้โหแค่รียากกับไอ้ดงตีน
โอ
ฟิวมึงต้องร้อดฟิวมึงต้องรอด ฟิวมึงต้องรอด
ตั้ม ตายไปโอ้แม่งมันฟิกเกอร์ออกมา จะได้ข่าว
บ่เหลือยังเลยเฮา เมื่อยใจดิ พี่น้องเอ้ย
เหยียดแมงหาดอกโอ้ยอุตส่าห์ได้ MVP เดี๋ยวเป่าเลย
โหเสียดาวเลยกู
ก็จะเกมที่ละคร
โคตรเมื่อยเลยกูรอบเนี้ย มันเรียนไม่พี่วะ มันได้ที่สอง เป้ยกูว่าแล้ว มึงเล่นยังสี่หลีมันเป็นยังสี่หลีตัวนี้ มา
ผมจะเล่นฮายาเตะครับอย่าแบนฮายาเตะนะ
กูเล่นเล่นได้แล้วกูสบายแล้วบัดเนี่ย
อย่าเล่นอย่าแบนฮายาเตะนะโอ้ แบน
<laughs> เอาแบนไปนี่ฟอเล่นแบนนั่นบ้าง นี่ตัวนึงเอามานำนี่ห้านี่
แบนเออแบนตัวนี้เพื่อนแบนซับตัวนี้ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> ผมเกลียดมัน
ตัวอะไรอีกวะ
เฮ้ย
เพื่อนเราขอเล่น
เอา
mage ได้ไหมครับ
เฮ้ยมันแบบโมลากู
นายอยากเล่น carry ไหม นายอยากเล่น carry ไหมตัวเล่น mage นะคนที่เล่นสลับตำแหน่งกันไหมครับ นายเลือก carry ได้เลยนะท่านอยากสลับตำแหน่งนะเดี๋ยวเราเล่น mage
บ่ทันแล้วล่ะ
ถ้านายอยากเล่น carry เลือกได้เลยนะคนที่ได้ mage นะ
ไหนขอลองเล่นดูสิ เห็นเขาเล่นกันมันเล่นยังไงนะ ลองมาเล่น
แยกกันไหมถ้าแยกกดเลย โอเคโอเคกดเลยทางนั้น บ่เก่งภาษาอังกฤษว่าอันที่มันเขียนว่าบอนเนียนี่ตัวบอนเนียมันโหดดีว่ะโอเคมันเมดฟังมันคือ บ่เคยเล่นมาก่อนกูเพิ่งซื้อเมื่อคืน
เมนเนี่ยมันเป็นเมดแบบ ถามว่าเกียนมันก็เกียนนะสกิล2ล็อกตีนแบบบ่สามารถนี้ได้สกิลนี้ก็นี้บ่ได้นั่นแหละคือความกวนตีนของมัน
มาหัดเล่นกันเถอะ
บอกฟิวมีเรื่องสิบอกมึงเรื่องนึงกูกับฮาร์ดเล่นด้วยกันนี่เนี่ย
ว่า เนี่ยไปย่างเอาของแข็ง
เฮ้ยมึงกับกูฮาร์ดเล่น2คนแล้วก็มาโยนกัน2คนเนี่ยนะ
ของแข็งไกลเนาะ นี่มาโยน
เฮ้ยจะชิบหาย
คนเล่นเทพบ่จำเป็นต้อง
แล้วมึงหอดแทงกันนะรอบนี้ก็บอกไปก่อน
เล่นเทพ แรก
มันไม่แทงจากตัวเลยนะเว้ย
เล่นเทพ
ชิบหายแล้ว น่าจะสู้ไหวนะ น่าจะสู้ไหว
โอ้สกิลสองเกียน
นี่เป็นครั้งแรกกันเนี่ย
แต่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 
เล่นเทิงไหวปะน่ะเฮ้ยสามารถตีมังกรได้สู
บ่ไหว
สามารถตีมังกรเนี่ยเทียบงานไปใส่น่ะ
มันเป็นตะมาหัน
แม่งเทียบมึงซอยมันตีนะแม่เที่ยวนะเที่ยวแม่งยัน กำลังไปซ่อนกำลังไปซ่อนเที่ยวมึงยางมาอย่างนี้มึงเป็นอย่างนี้ มึงเล่นเป็นมั้นี่
เที่ยวเป็นตาหากะดอ
ตายเป็นอยู่เด้อคนดี
เจ็บเป็นอยู่บ่ ดี
มึงเปิดไฟดิผมเห็น
สกิลที่สี่เออสกิลที่สามกูคือหยัง
อันตีไงอันตี
จะได้บ่ต้องเสียเปล่ามันคือหยังสกิลที่
ก็คือว่างหลุมดำ
กะรู้อยู่
ว่างหลุมดำแล้วก็พยายามดูศัตรูเข้าไปในหลุมดำ แล้วก็มันก็เสียระเบิดแล้วก็สตันน้ำ
คือไปสกิลสองสกิลสามแล้วค่อยสกิลหนึ่งนะ
บอสสกิลสามเลยก็ได้ สกิลสามอย่างเดียวก็ได้ สกิลสามสกิลสองเพื่อล็อกขา
มันลากได้บ่
ฮะ
แอทแทก เออ
เฮ้ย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 เทิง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 เยอะนะ
เรียบร้อย
สวยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเอาให้เบิร์ด
เห็นบ่น่ะซอยขังไว้น่ะเห็นบ่เพื่อนเขาซอยขังไว้เพื่อน
มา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 
no
มาเดี๋ยวขอลองเล่นดูสิ
เม่นว่าซั่นโอเม่นว่าซั่นโตไทยไหนเนี่ยไทยบ้านไหนเนี่ย เฮ้ยโหดจังเลยอ่ะลาช็อตอ่ะ ไอ้เพื่อนมาแล้ว
โอ้บ่ตายเสย
มันนี่โอ้บุญทัน
แต่ว่าเสียตีเบอร์ละเอารถเอารถเอาหมดเลย เออ
ฟังมาแล้วสวย
เอ้ย
เฮ้ยทีมเฮาต้องโหดจังซี่ทีมเฮาอ่ะ
แล้วกูล่ะ
ทีนี้ได้ขายย้อนเฮานี่เฮาดูดมันให้ บ่เอาดีเข้าตัวได้กูขาได้อ่ะสุดยอดวะ
แลกป้อมแลกป้อมลูกมึงยิงป้อมดิเทียนตีให้แตกยัง
ได้ป้อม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 
แม่งนี่เทียนติเพื่อ
เชื่อ
เออ
สวยสวย
เออ โอ้เมนเสียเสียวะ ผมไม่ไปกลางแล้ว
เฮ้ย เจ็ดแม่
ชิบหายโอ้โหจักตัวน่ะ
สี่ตัว แต่ว่ายันนี่ถึงหลุมสาม
รุ่มสามเลยเหรอ นิดเดียวมึงนิดเดียวเดี๋ยว เอ้ยฝากเบื้องล่างนะฟิวแค่ล่างจะบึดนะ
ได้ได้ได้
นิดเดียว
ได้ปะนะผู้สูอยู่กันหน่อยโพดยังว่ากัน
แม่งเลย
เขาออกกันทีละสามทีละสี่อันนี้ให้เขาขาดทีละโตอยู่
คือ เคสแม่งเปิดอันติพอดี มีใส่ล่ะ ไม่กูล่ำไม่เด้ ขอหัดล่ำหน่อยสิ สวย สวยเปิดไฟไล่
กำลังมากำลังมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาซ้อนแล้วมาซ้อนแล้วไม่ได้มาขับมาซ้อนแล้ว
มาแน่มาแม่
บวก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  มาซ้อนแล้วมาซ้อนแล้ว
มาแม่ <laughs> เอาแม่
โดนระเบิดกูไปซะ
แค่นี้บ่ตายวะน่ะ
เฮ้ยเป็นขี้ไปซะ โอ้ยหมูอยู่ใสหมูอยู่ใส
มุกอยู่นี่ไง
เออเรียบร้อย เออไล่ช็อตไปขามันล้างแค้นแทนกู ล้างแค้น ไปอยู่หน้ามันอย่าอยู่หลังอยู่หลังมันอย่าอยู่หน้ามันไปอยู่หลังมัน บ่ทันละ พลังขึ้นแขกๆโอ้ได้ ซ้ำ ได้ซ้ำไป
โอ้แม่งไม่ใส่ไว้สัตว์เอ้ยกำลังรับมันมวนเลย
ไปคิวเลนมา
กูกำลังรับมันมวนเลยนะ
ใครออกกวยเพื่อนตัวไหนเอ่ย
ใครวะใครออกกลวยวะ
ก็ว่ายิงใครไม่ตายโอ้รู้แล้ว บอกคำ เรียบร้อยตัวนะตายไปซะไอสัตว์
เอาแม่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 กูดักอยู่กูดักอยู่หลังเขา
แม่งบ่ตายกู โอ้
กูก็ล่ำเปลี่ยนอยู่หน้านี่ อย่าฟ้าตายอย่าฟ้าตายกูลังไปกลับกูลังกลับอย่าฟ้าตายเบิด เค้กคีบไปกูกำลังกลับ โอ้แม่งก็มาจะใส่โคตรแม่งเอ้ย มันก็แม่นซะเหลือเกินแม่นปานจับวาง
ตามองตาเพื่อมอง กันรู้สึกยิ่งใจ
แตกแตกบอกเลยว่าแตก
ทุกวัน
หลังเขาฟิวหลังเขาหลังเขา
โอ้คิวเลนมาคิวเลนมา
สวยเอาแม่แตกกว่าแล้วแตกเป็นดี
ผมบอกปาดบ้าน3 บาท คิวเลนปาดบ้าน3 บาทแตก นะไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนี้ก็โหดอยู่ตัวนี้คันฮัดเล่น
โหดดิ
บ่ธรรมดา
สวย